I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เปิด ranking มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท รอรับน้องแฮกเกอร์ตีก่อนถึงตัวน้องโอ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เปิดด่านหินใน ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้องใหม่ของรุ่นอย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตีต้องผ่านหากอยากไต่บัลลังก์ไปถึงน้องโอไก่ย่างห้าดาว ดิเจเนอเรลโจนาธานแฮกเกอร์ตีอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เตรียมลงศึกพิกัดใหม่ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์กับวลาดิเมียร์คุชมิน ยอดนักชกจากรัสเซีย ในศึก ONE Fight Night สี่เข็มเรียม วี เอส คริสเตียนที่สิงคโปร์โดยจะถ่ายทอดสดช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ หลังจากที่แฮกเกอร์ตีประกาศขยับรุ่น เนื่องจากโครงสร้างร่างกายใหญ่ไม่หยุด เขาก็ล็อกเป้าใหม่ไปที่การไต่ ranking ขึ้นไปชิงบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับราชันฆ่าไม่ตายน้องโอไก่ย่างห้าดาว หากแฮกเกอร์ตีสามารถประเดิมชัยในไฟต์แรกในการขยับรุ่นอย่างเต็มตัวก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในเส้นทางใหม่ แต่อย่างไรแฮกเกอร์ตีก็ยังมีด่านหินที่ต้องฟันฝ่าอีกมากมายกว่าที่เขาจะแตะถึงตัวน้องโอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ท้าชิงฝีมือระดับพระกาฬทั้ง ห้า ของ ranking รุ่นนี้ ที่พร้อมสกัดทางดังของเขาอยู่ โดยเราจะพาไปดูแบบเรียงตัวว่ามีใครบ้าง ที่จ้องรอรับน้องใหม่แฮกเกอร์ตีใน ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เริ่มต้นจากอันดับ ห้า ฟิลิเปโลโบ นักชกจอมแกร่งจากแดนแซมบ้า เจ้าของดีกรีแชมป์มวยไทยบราซิล ที่เคยช็อกแฟนมวยชาวไทยด้วยการปราบนักมวยดีกรีแชมป์ขุนเข่าสายฟ้ายอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์มาได้ในไฟต์เปิดตัว และทำนักชกไทยนิ้วมือหักต้องพักซ้อมไปนานถึง ห้า เดือน ล่าสุดฟิลิเปได้มีโอกาสขึ้นท้าทายฝีมือกับราชันฆ่าไม่ตายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแม้จะโค่นบัลลังก์ไม่สำเร็จ แต่ด้วยฝีไม้ลายมือในศาสตร์มวยไทยที่ไม่ธรรมดา เขายังคงเกาะกลุ่มในตำแหน่งจ่าฝูงของ ranking รุ่นนี้ต่อไป ranking ที่สี่เรียมแฮร์ริสัน จอมเก๋าหมัดหนักจากแดนผู้ดีเจ้าของฉายาฮิตแมน ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการใช้หมัดน็อกคู่ต่อสู้มาแล้วนักต่อนัก โดยเรียมโชว์ฟอร์มแรงขึ้นมาท้าชิงแชมป์โลกของน้องโอเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ถึงแม้จะพลาดท่าแพ้ไป แต่น้องโอก็ยกย่องให้เรียมคือหนึ่งในคู่ต่อสู้ระดับตำนาน หากแฮกเกอร์ตีตัดสินใจที่จะบุกตะลุยให้ถึงบัลลังก์ก็ต้องเผชิญหน้ากับนักมวยเพื่อนร่วมชาติจอมเก๋ารายนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แรงกิ้งที่ สาม รถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิม อดีตแชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีและแชมป์สภามวยไทยโลก ดับเบิลยู เอ็ม ซี ถือเป็นอีกหนึ่งยอดฝีมือในแรงกิ้งรุ่นนี้ โดยเป็นเจ้าของสถิติชนะ สี่ แพ้ สาม และเคยได้รับโอกาสขึ้นท้าชิงเข็มขัดแชมป์กับน้องโอมาแล้ว โดยรถเหล็กนั้นปราบนักมวยต่างชาติมาแล้วมากหน้าหลายตา รวมทั้งเรียมแฮร์ริสันเพื่อนร่วมชาติของแฮกเกอร์ตีโดยยิ่งไปกว่านั้นยอดฝีมือจากสุราษฎร์ธานีนั้นได้ชื่อว่าเป็นนักมวยสายบู๊ที่รถถังจิตเมืองนนท์ชื่นชอบในสไตล์การชก และยึดถือเป็นต้นแบบด้วย หากแฮกเกอร์ตีได้โคจรมาเจอกับรถเหล็กในอนาคตก็เท่ากับมาเจอกับรถถังในเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่านั่นเอง แรงกิ้งที่ สอง อาราวดี รามาสนอฟ เปิดตัวในสายมวยไทยได้อย่างสวยงาม โดยการเก็บสถิติชนะ สาม ครั้งในกติกามวยไทย ก่อนผันตัวไปชกคิกบ็อกซิ่ง และเคยนั่งแท่นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท อาราวดีเป็นนักมวยต่างชาติที่ถือว่ามีทักษะมวยไทยไม่ธรรมดา ซึ่งนักมวยชาวไทยหลายคนออกปากว่าเขาคือคู่แข่งที่ชกด้วยยากมาก เนื่องจากมีชั้นเชิงการออกอาวุธจุกจิก เดาทางยาก โดยสามารถปราบนักมวยไทยแถวหน้ามาแล้วหลายคน รวมถึงเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ และพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ล่าสุดหลังโชว์ฟอร์มแกร่งในกติกามวยไทยเอาชนะคู่ปรับเก่ากัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ อาราวดีก็ขยับขึ้นมารั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับสองของแรงกิ้งรุ่นนี้ และมุ่งเป้าไปที่น้องโอเพื่อชิงเข็มขัดเช่นกัน ซึ่งเขาจะเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งสายแข็งที่แฮกเกอร์ตีต้องระวังให้ดี แรงกิ้งที่หนึ่งสายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ผู้รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งของรุ่นแบนตัมเวทได้อย่างเหนียวแน่น โดยยังไม่มีคู่แข่งคนใดในแรงกิ้งรุ่นนี้เขี่ยเขาตกจากเก้าอี้ได้ เสมาเพชรเคยได้โอกาสท้าทายอำนาจในการชิงเข็มขัดกับน้องโอมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองห้าหกสอง แต่ไม่สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็ตั้งใจปั้นฟอร์มเพื่อรีแมตช์ชิงแชมป์กันอีกครั้ง โดยล่าสุดสามารถเอาชนะน็อกฤทธิเทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ในนัดล้างตารักษาเก้าอี้เบอร์หนึ่งไว้ได้ และแน่นอนว่าเขาคงไม่ยอมให้แฮกเกอร์ตีผ่านด่านไปง่ายๆอย่างแน่นอน แต่ก่อนอื่นเราคงต้องลุ้นกันว่าไฟต์แรกในรุ่นแบนตัมเวทแฮกเกอร์ตีจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ติดตามแฮกเกอร์ตีเจอกับวลาดิเมียร์ ONE Fight Night สี่เข็มเรียม วี เอส คริสเตียน ถ่ายทอดสดเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า นี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ